เปิดประเด็นกันด้วยภาพเหตุการณ์ที่สะเทือนใจมากครับ เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2568 มีทหารไทยนายหนึ่ง เหยียบทุ่นระเบิดสังหารบุคคลรุ่น PMN-2 บริเวณภูมะเขือจังหวัดศรีสะเกษ
ค่ะ
ขาขาดหนึ่งข้าง บาดเจ็บสาหัสเลย นี่ไม่ใช่เหตุการณ์โดดๆนะครับ แต่มันเป็นเหมือนฟางเส้นล่าสุด ที่ทำให้สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่มันคุกรุ่นมาตลอดทั้งปีเนี่ย ตึงเครียดขึ้นไปอีก
อืม
วันนี้เราจะมาคุยกันให้ลึกกว่าพาดหัวข่าวครับ เรามีข้อมูลอยู่ในมือหลายชิ้นมาก ทั้งรายงานการสอบสวนของคณะผู้สังเกตการณ์อาเซียน หรือ AOTTH เอกสารวิเคราะห์ยุทธศาสตร์ แถลงการณ์ของกองทัพ แล้วก็ไทม์ไลน์ความขัดแย้งตลอดปี 2568 เลย
ค่ะ เราจะมาปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดกัน
ใช่ครับ เพื่อทำความเข้าใจว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทั้งในแง่ยุทธวิธีที่ใช้ ผลกระทบทางการทูต และคำถามใหญ่ที่สุดคือ ประเทศไทยกำลังอยู่บนทางแพร่งทางยุทธศาสตร์ แล้วเราควรจะรับมือกับเรื่องนี้อย่างไร เอาล่ะครับ เรามาเริ่มแกะรอยจากจุดเกิดเหตุล่าสุดกันก่อนเลย เหตุการณ์ทุ่นระเบิดที่ภูมะเขือ พอเกิดเรื่องปุ๊บ มันก็มีการกล่าวอ้างกันไปมาทันทีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่สิ่งสำคัญคือมันมีทีมผู้สังเกตการณ์ที่เป็นกลางจากอาเซียนลงพื้นที่ทันที แล้วรายงานของพวกเขาเนี่ยแหละครับที่น่าสนใจมาก
ใช่เลยค่ะ ทีมนี้มีชื่อย่อว่า AOTTH หรือ ASEAN Observer Team Thailand หน้าที่ของพวกเขาก็คือการเป็นคนกลางเข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริง เพื่อลดความขัดแย้ง
ครับ
แล้วสิ่งที่ทีมนี้ไปเจอมันสำคัญมาก อย่างแรกสุดเลยคือเรื่องสภาพของทุ่นระเบิด ทางกัมพูชาอ้างว่าเป็นของเก่าที่ตกค้างมาจากสงคราม แต่ทีม AOTTH ยืนยันเลยค่ะ จากการตรวจสอบสภาพดิน ร่องรอยการขุด แล้วก็สภาพของตัวระเบิดเองว่า
ว่า
มันเป็นของใหม่เอี่ยมเพิ่งถูกนำมาฝังได้ไม่นานนี่คือจุดเปลี่ยนข้อแรกเลยนะคะ
ครับ
มันไม่ใช่เรื่องอุบัติเหตุ แต่มันคือการจงใจกระทำ
อ๋อ แล้วเรื่องตำแหน่งที่เกิดเหตุก็สำคัญไม่แพ้กันใช่ไหมครับ เพราะมีการถกเถียงกันว่ามันอยู่ในเขตแดนของใครกันแน่
ประเด็นนี้ชัดเจนมากค่ะ ทีม AOTTH ใช้ GPS แล้วก็แผนที่ภูมิประเทศที่มีความละเอียดสูงในการปักหมุดจุดเกิดเหตุทุกจุดที่ทหารไทยได้รับบาดเจ็บ
ครับ
แล้วผลก็คือทุกตำแหน่งอยู่ในเขตอธิปไตยของไทยอย่างไม่มีข้อโต้แย้ง แต่มันมีมากกว่าแค่การวิเคราะห์ดินหรือการดูแผนที่นะคะ พวกเขาเจอหลักฐานชิ้นหนึ่งที่อาจจะเรียกว่าเป็นหลักฐานมัดตัวเลยก็ว่าได้
มันเหมือนในหนังสายลับเลยนะครับ มันคืออะไรเหรอครับ
มันคือโทรศัพท์มือถือค่ะ
โทรศัพท์มือถือ
ใช่ค่ะ ที่ถูกทิ้งไว้ในที่เกิดเหตุ คาดว่าเป็นของทหารกัมพูชาที่รีบร้อนถอนกำลังออกไปหลังเกิดเหตุระเบิด แล้วสิ่งที่อยู่ในโทรศัพท์เครื่องนั้น มันเปลี่ยนเกมโดยสิ้นเชิง
ยังไงครับ
เพราะมันไม่ใช่แค่คำให้การของใครอีกต่อไป แต่มันคือหลักฐานดิจิตอลที่ปฏิเสธไม่ได้ ในนั้นมีทั้งภาพถ่ายแล้วก็คลิปวิดีโอที่บันทึกภาพทหารกัมพูชากลุ่มหนึ่งกำลังขุดดิน แล้วก็วางทุ่นระเบิด PMN2 กันอย่างชัดเจนเลย
โอ้โห
ค่ะ นี่คือการย้ายสถานะของเหตุการณ์ทั้งหมด จากเรื่องที่ต้องถกเถียงกันด้วยคำพูด มาสู่การมีหลักฐานที่จับต้องได้และพิสูจน์เจตนาได้
นี่มันยิ่งกว่าปืนที่ยังอุ่นๆอยู่อีกนะครับ คือมีวิดีโอตอนกำลังก่อเหตุเลย พอมีหลักฐานชิ้นนี้เข้ามา มันก็ทำให้เรามองเห็นภาพที่ใหญ่ขึ้นว่า นี่ไม่ใช่แค่การวางระเบิดครั้งเดียว แต่เป็นยุทธวิธีที่มีแบบแผน
ถูกต้องค่ะ พอเราเชื่อมโยงเหตุการณ์ทหารไทยบาดเจ็บจากทุ่นระเบิดหลาย ๆ ครั้งเข้าด้วยกัน มันก็เผยให้เห็นยุทธวิธีที่ทางกองทัพภาคที่ 2 เรียกว่าเป็นปฏิบัติการแบบกองโจรที่ซับซ้อน แล้วก็ผิดอนุสัญญาออตตาวาอย่างร้ายแรง
อืม
มันไม่ใช่แค่การวางดัก แต่มีการใช้จิตวิทยาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ผมได้อ่านรายงานของกองทัพที่พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน คือมันน่ากลัวกว่าที่คิด อย่างเช่น เขาไม่ได้วางระเบิดแค่ลูกเดียว แต่จะวางเป็นกลุ่ม 3-6 ลูกเลย
ค่ะ วางดักไว้ทั้งข้างหน้า ข้างหลัง ซ้ายขวา
ในเส้นทางที่ทหารไทยใช้ลาดตระเวนประจำ เหมือนการวางกับดักปลาเลย หรือบางทีก็ใช้วิธีที่แยบยลกว่านั้น อย่างการแอบมาตัดลวดหนามหีบเพลงตอนกลางคืน
ใช่เลยค่ะ พอทหารไทยเห็นว่าลวดหนามขาด ก็ต้องส่งชุดเข้าไปซ่อมตามหน้าที่ใช่ไหมคะ
ครับ
แต่พื้นที่รอบๆ จุดที่ลวดหนามขาดนั่นแหละ คือพื้นที่สังหารหรือ killing zone ที่ถูกวางทุ่นระเบิดดักไว้หมดแล้ว
โห
หรือบางครั้งก็ใช้วิธีตะโกนด่าทอยั่วยุจากฝั่งตรงข้าม เพื่อให้ฐานเราโมโหแล้วเดินเข้าไปหากลางพื้นที่โล่ง ซึ่งก็คือการล่อให้เข้าไปติดกับดักเหมือนกัน
มันมีอีกเคสหนึ่งที่สะท้อนเล่ห์เหลี่ยมแบบนี้ชัดมาก คือเหตุการณ์วันที่ 23 พฤศจิกายน ที่ทหารกัมพูชาประมาณ 20 นาย รุกเข้ามาใกล้จุดที่ทหารพรานไทยกำลังจะวางรั้วลวดหนาม
ค่ะ
พอเราส่งชุดเจรจาเดินออกไปคุย ซึ่งก็ต้องเดินห่างจากจุดเดิมไปประมาณ 200 เมตร พอคุยเสร็จเหมือนจะไม่มีอะไร เขาก็ถอยกลับไป แต่พอทหารเรากลับมาที่เดิม
ลวดหนามหีบเพลงที่เตรียมไว้หายไปหมดเลยค่ะ
หายไปเลย
ถูกขโมยไปเกลี้ยง นี่คือการปฏิบัติการที่ใช้การเจรจาเป็นฉากบังหน้า เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ แล้วเข้าขโมยยุทโธปกรณ์ มันคือยุทธวิธีแบบกองโจรแท้ๆ
ครับ
แต่ทั้งหมดที่ว่ามายังไม่น่ากลัวเท่าสิ่งที่ทีม AOTTH ไปเจอที่บริเวณช่องอานมาค่ะ
มีอะไรที่น่ากลัวกว่าการวางระเบิดดักสังหารอีกเลยครับ
มีค่ะ พวกเขาเจอทุ่นระเบิดที่ถูกหยอดกาวค่ะ
หยอดกาว หยอดกาวเพื่ออะไรครับ
เพื่อขัดขวางการถอนสลักนิรภัยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ปกติแล้วหน่วยเก็บกู้ระเบิดหรือ EOD จะมีขั้นตอนในการค่อยๆ ถอนสลัก เพื่อทำให้ระเบิดปลอดภัยก่อน
อ๋อ ครับ
แต่การเอากาวตราช้างหรือ อีพ็อกซี่ไปหยอดไว้ตรงสลัก มันทำให้การถอนสลักทำไม่ได้ ถ้าฝืนดึงเมื่อไหร่ ระเบิดก็จะทำงานทันที
โห
นี่คือเจตนาที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงค่ะ มันไม่ใช่การวางเพื่อป้องกันพื้นที่ แต่มันคือการดัดแปลงอาวุธโดยมีเป้าหมายเพื่อสังหารหน่วยเก็บกู้โดยเฉพาะเลย มันโหดเหี้ยมและเลือดเย็นมากค่ะ
อันเนี้ยฟังแล้วน่าขนลุกเลยนะครับ มันยกระดับความขัดแย้งไปในทางที่เลวร้ายมาก แล้วยุทธวิธีที่โหดเหี้ยมขนาดนี้ มันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นใช่ไหมครับ ถ้าจะเข้าใจภาพรวมจริง ๆ เราต้องย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ตลอดทั้งปี 2568 ว่าอะไรเป็นตัวจุดชนวนเรื่องนี้ขึ้นมา
ใช่ค่ะ ถ้าเราจะหาจุดเริ่มต้นของระลอกล่าสุดนี้ ต้องย้อนกลับไปวันที่ 28 พฤษภาคมที่มีการปะทะกันครั้งแรกที่บริเวณสามเหลี่ยมมรกตหรือช่องบก
ครับ
ซึ่งครั้งนั้นมีทหารกัมพูชาเสียชีวิตหนึ่งนาย หลังจากนั้นการเจรจาระดับรัฐมนตรีกลาโหมของสองฝ่ายก็ไม่เป็นผล สถานการณ์ก็เริ่มตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ
แล้วฝ่ายไทยตอบสนองต่อเรื่องนี้ยังไงครับในตอนนั้น
คือทางไทยพยายามใช้การตอบสนองที่เรียกว่าเป็นลำดับขั้นค่ะ คือไม่กระโจนไปสู่การใช้กำลังทหารในทันที หลังจากเจรจาล้มเหลว สภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช ก็มีมติเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน
ครับ
มอบอำนาจให้กองทัพเป็นผู้ควบคุมสถานการณ์ชายแดนทั้งหมด ซึ่งนำไปสู่การออกมาตรการควบคุมจุดผ่านแดน 4 ระดับ เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการกดดัน
มาตรการ 4 ระดับที่ว่ามีอะไรบ้างครับ
ระดับที่ 1 คือเบาสุด แค่คัดกรองบุคคลที่เดินทางเข้าออกอย่างเข้มงวด
อ่า
ระดับที่ 2 คือการจำกัดเวลาเปิดปิดด่าน ระดับที่ 3 คือการปิดจุดผ่านแดนบางจุดที่เป็นจุดย่อยๆ แล้วก็ระดับที่ 4 คือขั้นสูงสุด คือการปิดจุดผ่านแดนถาวรทั้งหมด
อ๋อ คือเป็น step ไป
ใช่ค่ะ แนวคิดคือเพื่อแสดงให้เห็นว่าเราพร้อมจะยกระดับการตอบโต้ แต่จะทำอย่างเป็นขั้นเป็นตอน ไม่ใช่การใช้กำลังแบบทันทีทันใด
ดูเหมือนว่าฝ่ายไทยพยายามจะคุมเกมด้วยมาตรการทางทูตและเศรษฐกิจก่อน แต่แล้วสถานการณ์ก็เหมือนถูกราดน้ำมันเข้ากองไฟเลยใช่ไหมครับ เมื่อมีเรื่องการเมืองภายในประเทศเข้ามาแทรก
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะกรณีคลิปเสียงสนทนาทางโทรศัพท์ที่รั่วออกมา
ใช่เลยค่ะ กรณีคลิปเสียงที่อ้างว่าเป็นเสียงสนทนาระหว่างอดีตนายกรัฐมนตรีแพทองธาร กับฮุนเซนที่หลุดออกมาเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน ถือเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก
ครับ
ครับผลกระทบมหาศาลค่ะ เพราะเนื้อหาในคลิปนั้นถูกตีความว่าผู้นำของไทยในขณะนั้น ยอมรับกับผู้นำต่างชาติว่า รัฐบาลมีปัญหากับกองทัพของตัวเอง และก็พูดในทำนองว่ากองทัพเป็นฝ่ายตรงข้าม
อืม
ในทางการทูตนี่คือการเดินเกมที่ผิดพลาดอย่างมหันต์ การเปิดเผยความขัดแย้งภายในชาติ ให้คู่ขัดแย้งรับรู้ มันทำให้จุดยืนและอำนาจต่อรองของประเทศไทยในการเจรจาเรื่องชายแดน อ่อนแอลงอย่างมาก ในช่วงเวลาที่เปราะบางที่สุด
แล้วมันก็กลายเป็นวิกฤตการเมืองจริง ๆ พรรคภูมิใจไทยถอนตัวจากรัฐบาล รัฐบาลกลายเป็นเสียงข้างน้อย แล้วท้ายที่สุดก็นำไปสู่การที่ศาลรัฐธรรมนูญ มีคำสั่งให้คุณแพทองธารหยุดปฏิบัติหน้าที่และพ้นจากตำแหน่งในเวลาต่อมา
ใช่ค่ะ ท่ามกลางสถานการณ์ชายแดนที่ยังคุกรุ่นไม่เลิก
ครับ
และเมื่อการทูตอ่อนแอลงเพราะความขัดแย้งภายใน บวกกับความตึงเครียดที่สะสมมาตลอด สุดท้ายมันก็ระเบิดออกมาเป็นการปะทะครั้งใหญ่ด้วยอาวุธหนักในเดือนกรกฎาคม
ถึงขั้นใช้อาวุธหนักเลย
ใช่ค่ะ สถานการณ์มันบานปลายไปถึงขั้นที่ ฝ่ายไทยต้องใช้เครื่องบินขับไล่ F-16 เข้าโจมตีทางอากาศต่อฐานที่ตั้งของกัมพูชาบริเวณชายแดน ซึ่งนี่คือการยกระดับความขัดแย้งจากภาคพื้นดิน สู่การใช้กำลังทางอากาศเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี
จากนั้นก็มีความพยายามเจรจากันอีกครั้ง จนเกิดข้อตกลงหยุดยิง แต่สุดท้ายข้อตกลงนั้นก็พังลงหลังเหตุการณ์ทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดล่าสุดเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน
ค่ะ
ซึ่งทำให้ตอนนี้เรากลับมาอยู่ที่จุดเริ่มต้นอีกครั้ง และนำมาสู่คำถามใหญ่ที่ว่า แล้วทางออกของประเทศไทยคืออะไร กลยุทธ์ที่ดีที่สุดในตอนนี้คืออะไรกันแน่
ประเด็นนี้เป็นหัวใจของการถกเถียงเชิงยุทธศาสตร์ในบ้านเราตอนนี้เลยค่ะ ซึ่งพอจะแบ่งแนวคิดหลักๆ ออกได้เป็นสองขั้วใหญ่ ๆ กับอีกหนึ่งทางสายกลาง ขั้วแรกเสนอโดยดรนพดล กรรณิกา ท่านเรียกว่าแนวคิด การหยุดเชิงยุทธศาสตร์ที่สงบนิ่ง หรือ strategic pause
Strategic pause ฟังดูเหมือนการนิ่งเฉย หรือการไม่ทำอะไรเลยหรือเปล่าครับ
หลายสิบปี
อ๋อ ครับ
ท่านมองว่าสำหรับไทย การตัดสินใจทำสงครามที่อาจจะถูกใจคนแค่ในระยะสั้น อาจนำมาซึ่งความเสียหายต่อประเทศในระยะยาวไปอีก 50-60 ปีได้ ดังนั้นการหยุดนิ่ง เพื่อไม่ให้สถานการณ์บานปลาย คือยุทธศาสตร์ที่ดีที่สุดเพื่อรักษาผลประโยชน์ของชาติในภาพรวม
ฟังดูก็มีเหตุผลนะครับ แต่ผมก็อดคิดในมุมของทหารที่อยู่หน้างาน หรือชาวบ้านตามแนวชายแดนไม่ได้ การหยุดเชิงยุทธศาสตร์ของเรา มันจะกลายเป็นการปล่อยให้เขารุกเอาหรือเปล่าครับ การนิ่งของเราจะถูกมองว่าอ่อนแอไหม
นั่นคือคำถามสำคัญที่อีกขั้วหนึ่งยกขึ้นมาโต้แย้งเลยค่ะ รศ.ดร.บุญส่งชเลธรได้วิเคราะห์ประเด็นนี้ไว้อย่างแหลมคมมาก
ครับ
ท่านตั้งคำถามว่า การนิ่งเฉยของเราที่เป็นมาตลอดหลายสิบปี มันเป็นการหยุดเชิงยุทธศาสตร์จริง ๆ หรือมันกำลังจะกลายเป็นการยอมรับเชิงรับ passive acceptance ไปแล้ว
การยอมรับเชิงรับหมายความว่ายังไงครับ
ดร.บุญส่งชี้ว่า การที่เราทำได้แค่ส่งหนังสือประท้วงไป 500-600 ฉบับตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา โดยไม่มีการตอบโต้อะไรที่เป็นรูปธรรมเลย มันเปิดโอกาสให้กัมพูชาสามารถสร้างสิ่งที่นักยุทธศาสตร์เรียกว่าข้อเท็จจริงสำเร็จ หรือ fait accompli ขึ้นมาบนพื้นที่พิพาทได้
Fait accompli คำนี้ได้ยินบ่อย ช่วยอธิบายให้เห็นภาพง่ายๆหน่อยได้ไหมครับ
มันเหมือนเพื่อนบ้านค่อยๆ เลื่อนรั้วบ้านมารุกที่เราทีละนิดๆค่ะ
อ๋อ
ตอนแรกแค่ไม่กี่นิ้ว เราก็แค่บ่นๆ แต่ไม่ได้ทำอะไร ผ่านไปปีหนึ่งเขาเริ่มเอาเก้าอี้มาตั้งตรงนั้น เราก็ส่งจดหมายไปประท้วง ผ่านไปอีก 5 ปี เขาสร้างศาลาเล็กๆ ตรงนั้นเลย
ครับ
พอถึงจุดนั้น ในสายตาคนนอก มันดูเหมือนว่าศาลานั้นเป็นของเขามาแต่ไหนแต่ไรแล้ว เพราะมันตั้งอยู่ตรงนั้นมานานแล้ว นี่คือข้อเท็จจริงสำเร็จที่ถูกสร้างขึ้นบนดินแดนของเรา
เข้าใจเลยครับ
อาหารในพื้นที่ทับซ้อน มันก็คือหลักการเดียวกัน พอเวลาผ่านไปนานๆเข้า การจะไปบอกให้เขารื้อถอนมันก็ทำได้ยากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นดรบุญส่งจึงสรุปว่า สิ่งที่เราทำอยู่ไม่ใช่การชนะโดยไม่รบตามตำราพิชัยสงครามซุนวู แต่มันคือการสูญเสียทีละน้อยไปเรื่อยๆต่างหาก
พอฟังแบบนี้แล้วก็เห็นภาพชัดเลยครับ งั้นก็แสดงว่ามันมีทางเลือกที่ 3 ที่อยู่ตรงกลางระหว่างการทำสงครามเต็มรูปแบบกับการอยู่นิ่ง ๆ เฉย ๆ ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ นั่นคือแนวคิดทางสายกลางที่เสนอโดยนักวิเคราะห์หลายท่าน คือการใช้กำลังแบบจำกัดและสมส่วน หรือ limited proportional force ควบคู่ไปกับการประกาศเส้นตายหรือ red lines ที่ชัดเจนให้ฝ่ายกัมพูชารับรู้ไปเลย
ยกตัวอย่างได้ไหมครับว่าเส้นตายที่ว่ามันหน้าตาเป็นยังไง
เช่น การประกาศให้ชัดเจนว่าหากมีการสร้างหมู่บ้าน หรือสิ่งปลูกสร้างถาวรใหม่ในเขตที่ไทยอ้างสิทธิ์ เราจะส่งกำลังเข้ารื้อถอนทันทีโดยไม่มีการเจรจา
อืม
หรือหากการวางทุ่นระเบิดอีก เราจะไม่ใช่แค่ประท้วง แต่จะตอบโต้ด้วยปฏิบัติการทางทหารแบบจำกัดเป้าหมายต่อฐานที่รับผิดชอบ หรืออย่างที่มีอดีตทหารพรานท่านหนึ่ง เสนอแนวคิดเกลือจิ้มเกลือ คือการตั้งหน่วยรบนอกแบบขนาดเล็กเพื่อตอบโต้สงครามกองโจรโดยเฉพาะเลย
อ๋อ
หัวใจของแนวคิดนี้ไม่ใช่การเรียกร้องสงครามเต็มรูปแบบ แต่เป็นการสร้างอำนาจป้องปรามที่น่าเชื่อถือ หรือ credible deterrence ขึ้นมาใหม่
เหมือนกับที่ประเทศอื่นๆ เขาทำกันใช่ไหมครับ อย่างสิงคโปร์ที่ถึงจะเล็กแต่ก็มีกองทัพที่แข็งแกร่งจนไม่มีใครกล้ายุ่ง หรืออิสราเอลที่มีนโยบายตอบโต้ทันทีทุกครั้งที่ถูกละเมิดอธิปไตย
หลักการเดียวกันเลยค่ะ มันคือหลักการที่ว่า หากท่านต้องการสันติภาพก็จงเตรียมพร้อมที่จะทำสงคราม การเจรจาจากจุดยืนที่แข็งแกร่ง และแสดงให้เห็นว่าเราพร้อมจะปกป้องผลประโยชน์ของเราจริง ๆ ย่อมมีน้ำหนักมากกว่าการเจรจาจากจุดยืนที่ดูเหมือนอ่อนแอและไม่กล้าทำอะไรเลย
ครับ
ดังนั้น หัวใจของการถกเถียงนี้จึงไม่ใช่การเลือกระหว่างการทำสงครามกับการรักสันติ แต่คือการค้นหาสมดุลที่เหมาะสมที่สุดระหว่างการทูต กับการสร้างอำนาจป้องปรามที่น่าเชื่อถือ เพื่อให้เราสามารถปกป้องอธิปไตยของชาติได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด
สรุปแล้วการเจาะลึกของเราวันนี้ทำให้เห็นภาพชัดเจนเลยว่า ความขัดแย้งที่ชายแดนครั้งนี้มัน ซับซ้อนหลายมิติมากจริง ๆ นะครับ ตั้งแต่ยุทธวิธีแบบกองโจรบนภาคพื้นดินที่ใช้ทุ่นระเบิดที่ดัดแปลงอย่างโหดเหี้ยมเป็นเครื่องมือ
ค่ะ
การชิงไหวชิงพริบทางการทูตที่เกี่ยวพันกับการเมืองภายในอย่างแยกไม่ออก จนมาถึงการถกเถียงทางยุทธศาสตร์ในระดับชาติ ว่าเราควรจะนิ่งรอ หรือควรจะตอบโต้อย่างไร
ใช่ค่ะ และในแหล่งข้อมูลที่เราดูกันมา มีประเด็นหนึ่งที่น่าขบคิดมากคือการเปรียบเทียบระหว่างต้นทุนของสงคราม กับต้นทุนของการไม่ทำอะไรเลย
อืม
ในสายตาของนักลงทุนระหว่างชาติ พวกเขาจะเคารพและเชื่อมั่นในประเทศที่สามารถปกป้องอธิปไตยและเขตแดนของตนเองได้อย่างเข้มแข็ง มากกว่าประเทศที่ดูอ่อนแอและยอมให้ถูกละเมิดโดยไม่มีการตอบโต้ที่มีนัยสำคัญ
น่าคิดมากครับ
ซึ่งในขณะเดียวกัน ล่าสุดก็มีข่าวออกมาว่าทั้งสองฝ่ายได้เริ่มภารกิจสำรวจร่วมโดยใช้โดรนเพื่อปักหมุดเขตแดนชั่วคราวแล้ว ซึ่งก็อาจจะเป็นสัญญาณที่ดี แต่ก็ทิ้งคำถามที่น่าคิดต่อไว้ให้เราค่ะว่า ในยุคที่สงครามไม่ได้มีแค่การรบเต็มรูปแบบ แต่เต็มไปด้วยยุทธวิธีแบบลูกผสม และปฏิบัติการในพื้นที่สีเทาหรือ gray zone แบบนี้
ครับ
นิยามของคำว่าการปกป้องอธิปไตยที่แท้จริงนั้นคืออะไร มันคือเส้นที่ขีดไว้บนแผนที่ หรือมันคือความน่าเชื่อถือของการตอบสนองจากรัฐเมื่อเส้นนั้นถูกล่วงละเมิด